สวัสดีครับพบกับผมช่อง AODCHANNEL ถ่ายไปเรื่อยนะครับ วันนี้อยู่ที่ศูนย์อิเซกิสกลนครนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถไถนะครับรถไถนาอิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ ตัวนี้ห้าสิบสี่แรงม้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซลอิเซกินะครับแบบ Direct Injection นะครับ พร้อมเทอร์โบนะครับตัวนี้ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม สามสูบครับตัวนี้ เดี๋ยวชมรอบๆตัวรถก่อนนะครับ งานไล่ได้งานนาสบายเลยครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าปัดนะครับ ตัวนี้นะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้มีไฟแจ้งเตือนนะครับปรากฏเมื่อเครื่องยนต์มีความร้อนสูงถึงหนึ่งร้อยห้าองศานะครับและมีเสียงดังเตือน เมื่อความร้อนนะครับถึงหนึ่งร้อยสิบองศา ถือว่าเทคโนโลยีมาเต็มนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับ ตัวนี้แปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลัง ก็คือตัวนี้ก็คือเดินหน้าถอยหลัง โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ สะดวกสบายในการทำงานและรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Push Valve นะครับผม ระบบไฮดรอลิกควบคุมใบดันดินขึ้นลงนะครับอัตโนมัตินะครับ ตามลักษณะพื้นที่นะครับด้วย free flow นะครับเกียร์วัสดุแข็งได้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือของรุ่นนี้ก็คือ นี่ครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ เวลาเราอาจจะ ดานดินไถนานะครับก็รัด เข็มขัดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยจัดมาให้นะครับอิเซกิ ต่อมาก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวโครงหลังคาตัวนี้เป็นโครงเหล็กนิรภัยนะครับ เพิ่มจุดค้ำยันนะครับแข็งแรงนะครับ เสริม ความแข็งแรงของรถได้ดีเลยนะครับ เหล็กใหญ่ครับหนาแข็งแรง ตัวนี้เป็นแขนกลางขนาดใหญ่นะครับพร้อมจุดอัจจารบีนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูแบบใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับจุดอัจจารบี เรายังอยู่ด้าน หลังของตัวรถนะครับตัวนี้ ระยะห่างนะครับ ของล้อหลังนะครับปรับได้สามระดับนะครับ ทำให้เหมาะกับหลายๆพื้นที่นะครับที่เข้าใช้งาน ในส่วนของระยะห่างของล้อนะครับ เรามาดูในส่วนของดอกยางนะครับตัวนี้ยางใหญ่นะครับหน้ากว้างนะครับ ขอบสูง หน้ากว้างขอบสูง ตะกุยดินได้ดีนะครับผมตัวนี้ ลุยนาหล่มได้ดีนะครับ ฝั่งข้างๆตัวนี้ก็มีตัวนี้คือเขาเรียกว่าโซ่กันเหวี่ยงนะครับ ปรับตั้งได้ง่ายครับตัวนี้ แล้วก็มีแขนยกก้ามปู มีขนาดใหญ่นะครับผมรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ลด การเสียหายจากการใช้งานนะครับ ไฟท้าย มีไฟท้ายไฟเลี้ยวครับ รถไถยุคใหม่นะครับเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะใช้มือถือนะครับ สิ่งที่มีคืออาจจะมือถือแบตหมดนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือเนี่ยครับ มี นี่ครับ ที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับก็ซื้อตัว ที่จุดบุหรี่ เนี่ยนะครับหรือว่าเป็นตัวแปลงนะครับ เสียบจากที่จุดบุหรี่ออกมาเป็น ยู เอส บี ใช้สำหรับชาร์จมือถือโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ถือว่า ออปชั่นความสะดวกมาเต็มครับ รถออกสีน้ำเงินนะครับสวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาดูคานหน้านะครับ นี่ครับ คานหน้าขนาดใหญ่เลย ตัวนี้มีคานหน้าขนาดใหญ่นะครับพร้อมท่อหายใจคานหน้านะครับช่วยระบาย ความดันนะครับไม่ให้ ไม่ทำให้ซีลน้ำมันนะครับเสียหายนะครับ ยืดอายุการใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวดู รอบๆตัวรถนะครับ ว่า สวยแค่ไหนครับ รุ่น เอ็น ที ห้าสี่สอง ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องการหรือว่าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอาจจะ ทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับว่ารุ่นนี้เหมาะสมกับ งานแบบไหนนะครับโดยรวมรถเป็นยังไงนะครับสเปคของตัวรถเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าทาง ช่องอาจจะ อธิบายยังไม่ครบนะครับสอบถามกันเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยเลยนะครับ หรือว่าอยากให้รีวิวในส่วนไหน นะครับ ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลย ดูมองดูข้างหลังใหญ่ครับ แข็งแรงทนทาน อิซกิ ญี่ปุ่นใช้ดีมากนะครับรุ่นนี้เห็นแถวญี่ปุ่นน่าจะอันดับหนึ่งเลยนะ การใช้งานของรุ่นนี้ ของไทยก็เห็นเยอะแล้วนะครับ รุ่นนี้ใช้งานดีนะครับ รุ่นนี้ทนทาน แข็งแรงครับดูจาก ตัวรถแล้ว กองใหญ่ครับ เครื่องยนต์ มีจุดอัดจระบี ช่วงคอต่อรอยเชื่อมนะครับต่างๆ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ ใบมีดดันดิน ใหญ่แข็งแรงครับ ถอดสลักง่ายดูรอยเชื่อมครับ ก็คลิปนี้ขอหยุดการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ